ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาด้วยการปลูกถ่ายอวัยวะ จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร ทุกท่านคงคิดกันไม่ออกใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ซึ่งต้องการได้รับการฟอกเลือด สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ประสบปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน การเดินทาง และค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนภายใน 3-4 ปี แต่หากผู้ป่วยในกลุ่มนี้ได้รับการปลูกถ่ายไตจากผู้ยินยอมบริจาคอวัยวะ ก็จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีโอกาสที่จะมีชีวิตยืนยาวต่อไปได้อีกกว่า 10 ปีครับ แต่สิ่งเหล่านี้จะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้บริจาคอวัยวะ เพื่อนำไปปลูกถ่ายให้กับผู้ที่รอคอย ซึ่งในขณะนี้มีจำนวนกว่า 6,000 ราย หมอจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับสภากาชาดไทย มาสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ